ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้อง
ครับพี่ขอดูพระหน่อยนะครับ นี่ครับพี่ตะกรุดดอกนี้ครับ
ดอกไหนครับอ๋อดอกนี้เหรอฮะ
นี่ครับ ครับผม
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่
ครับผม
น้องตาถึงว่าดอกนี้บอกไว้เลยนะครับว่าเขานิยมหากันมากเลยเป็นตะกรุดสายอยุธยา ทั้งคงกระพันชาตรีเมตตามีครบเลย ลองดูครับ
โอ้พี่สวยจังเลยครับผมชอบนะเนี่ย พี่ขายเท่าไหร่ครับ
เอางี้นะครับถ้าน้องชอบพี่ขายให้น้องราคาห้าหมื่นแล้วกัน
โหพี่ห้าหมื่นเลยเหรอครับ
ครับ
ผมมีเหมือนกันพี่ผมขายพี่ดีกว่าสามหมื่นห้า
มีเหมือนพี่เลยเหรอ
มีพี่มี
จะขายสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
จริงหรือเปล่า
จริงครับ
จะเหมือนกันขนาดนั้นเลยเหรอ เออเหมือนกันเด๊ะเลยเดี๋ยวต้องลองส่องดูก่อน
ได้พี่
โอ้เหมือนกันเด๊ะเลยน้องอย่างกับมาบ้านหลังเดียวกันเลย น้องขายสามหมื่นห้าเหรอ
ครับผม
โอ้โห ราคาแพงไปว่ะซื้อไม่ได้สามหมื่นห้า
โอ้พี่ของพี่อะเปิดตั้งห้าหมื่นของผมเนี่ยเอาแค่สามหมื่นห้าทำไมพี่ซื้อผมไม่ได้ครับ
ของพี่พี่พอใจขายในราคาห้าหมื่นถามว่าพี่เปิดห้าหมื่นน้องพอใจจะซื้อของพี่ไหม
โอ้โหพี่ถ้าผมซื้อพี่ในราคาห้าหมื่นผมโง่เนี่ย
ของน้องก็เหมือนกันถ้าพี่ซื้อในราคาสามหมื่นห้าพี่คงโง่แล้ว
โอ้ทำไมพี่พูดอย่างเงี้ยครับ
ไอ้น้อง ของพี่อ่ะพี่พอใจขายห้าหมื่น และเองไม่ซื้อใช่ไหม มันก็จบ แล้วของเอง เองมีเหมือนของพี่จะขายพี่สามหมื่นห้าแล้วพี่พอใจซื้อไหม พี่ไม่พอใจซื้อมันก็จบแยกย้ายบ้านใครบ้านมันเข้าใจไหมน้อง
พี่ผมไม่เข้าใจพี่ผมถามพี่หน่อยแล้วกันนะ ทำไมเซียนอ่ะเวลาขายอ่ะขายแพงแพงแต่เวลาพวกชาวบ้านอย่างพวกผมน่ะมาขายพี่อ่ะทำไมพี่อ่ะซื้อถูกถูก
เอางี้พี่อธิบายให้ฟัง ของพี่พอใจขายห้าหมื่นน้องซื้อไม่ได้ใช่ไหมน้องยังไม่ได้ต่อราคา ของน้องน้องเปิดมาสามหมื่นห้าพี่ซื้อไม่ได้ดังนั้นพี่ต่อราคาแล้วกันหมื่นหนึ่งขายไหม
โอ้พี่ผมไม่ขายพี่หรอก ต่อผมมาได้หมื่นเดียว พี่เปิดผมตั้งห้าหมื่นเอางี้บ้างมาเอางี้ไหมพี่
ว่าไง
ผมต่อของพี่บ้างดีกว่า
ต่อมาสิ
หมื่นหนึ่งพี่ขายผมไหมล่ะ
ขายสิครับน้องขายครับขายครับต่อมาหมื่นหนึ่งพี่ก็ขายสับครับตอนนี้นะครับ
ฮะ พี่ขายผมเหรอพี่
ใช่เปิดห้าหมื่นก็จริงต้นทุนพี่แปดพันต่อมาหมื่นหนึ่งได้สองพันแล้วขายครับของน้องน้องเปิดมาเท่าไหร่นะสามหมื่นห้าพี่ต่อหมื่นหนึ่งน้องไม่ขายพี่อ่ะ
ใช่พี่
ของพี่พี่เปิดห้าหมื่นน้องต่อหมื่นหนึ่งพี่ขายน้องแบ่งไปให้ครับให้ครับ
โอ้ จะมาขายเขาแท้ๆกลับต้องมาซื้อเอง ไม่เป็นไร เก็บไว้ คงไม่เป็นภาระของลูกหลานหรอกมั้ง